ทนายตั้มแจงภาพหลุดลุงพลกินข้าวกับผู้ใหญ่หลายคนไม่เกี่ยวกับการเมือง หลังจากที่โลกออนไลน์เผยแพร่ภาพหลุดที่ลุงพลไปนั่งทานข้าวกับผู้ใหญ่หลายท่านซึ่งมีบางความคิดเห็นเห็นว่าเป็นสสพลังประชารัฐหรือผู้ใหญ่ทางการเมืองหรือไม่ล่าสุดทนายษิทรา เบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้มยืนยันกับสื่อมวลชนว่าภาพถ่ายลุงพลร่วมโต๊ะอาหารกับผู้ใหญ่เกิดขึ้นจริงแต่ไม่มีสสพลังประชารัฐซึ่งภาพนี้ถูกถ่ายไว้เมื่อเดือนเมษายนลุงพลพร้อมกับทนายสมเกียรติและสำนักงานกฎหมายแห่งหนึ่งขอยืนยันว่าเรื่องคดีไม่เกี่ยวกับการเมืองเพราะการที่ไปกินข้าวเมื่อเดือนเมษายนไม่ได้มีการคาดการณ์ว่าลุงพลจะถูกออกหมายจับส่วนการไปร้องกรรมาธิการก็เพิ่งจะมีการวางแผนเมื่อวันที่ทนายตั้มเดินทางไปที่สภ.กกตูม ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ